ดูก้ามาดูกัน นี่เป็นปลาจริงนะ นี่เป็นปลากาว ตัดจ้องยางไอ้ตับยาฟ้าเรียบนะหยิบไอ้เรียบก่อน กับจงก้องปะปูแหละนะ อะไรติบกระสุกา วันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าสวนไม่ได้เป็นเจ้าราย <laughs> วันนี้มาเป็นจังตัดป้า จ่ายป้ากาวอัดลงตัง อาจจะเมื่อกันค่ะ เนาะ เตียงลูกเนาะ อ่านก็อยู่เยอะอยู่พอได้ตั้มเลยค่ะ หลังจากเรารีดเรียบแล้วนะ จ่ายป้ากาวอัดลงตัง อาจจะเมื่อกันค่ะ เนาะ กาวเนาะ ใส่สวยเลยแต่ว่าป้ามันจะเรียบดีนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะความเรียบเสมอไปค่ะเนาะ กาเนี่ย แล้วก็เนี่ย หลังจากอัดกาวจัดกระเราไป วางเบ็ดอย่างลูกเนาะ อ่านก็อยู่เยอะอยู่พอได้ตั้มเลยค่ะ หลังจากเรารีดเรียบแล้วนะ จ่ายน้ำนำเป็นซื่อนะ ที่น้ำเล็กน้อย เผื่อจ่ายน้ำนำเป็นซื่อนะ ที่น้ำเล็กน้อย เผื่อฟองอากาศนะแล้วก็อย่าให้มันจีบติดกันนะอย่าให้มันป้าหยับมัน ช่วงให้มีกาวเนาะ ใส่สวยเลยแต่ว่าป้ามันจะเรียบดีนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ เปิดกล้วยโรนป่านกลางนะประมาณ ช่วงบ่ายก็มามีอาชีพนึงก็คือการเย็บผ้านะคะเนาะ วันนี้มานำเสนอการอัดกาวอัดผ้ากาว ยาฟ้าเรียบนะรีดให้เรียบก่อน จ่ายน้ำนำเป็นซื่อนะ ที่น้ำเล็กน้อย เพื่อเย็บวางเว็บแล้วก็เย็บค่ะเนี่ยเป็นการกันตอนกันตัดผ้าอัด น้ำมันเป็นซื่อในการทำให้ผ้าอัดกาวมันเรียบติดกันดีกันเนาะต้องฉีดน้ำเปล่า ออกด้วย ฟองอากาศนะแล้วก็อย่าให้มันจีบติดกันนะอย่าให้มันป้าหยับมัน ช่วง ให้มีความเรียบเสมอไปกะเนาะ กาเนี่ย แล้วก็เนี่ย หลังจากอัดกาวจัดกระเราไป วางเบมีอัดเดืองกันมั่งอย่างแต่ว่าเนี่ยเราเป็นจังเนาะบานๆกระจายแบบนี้นะกะ อัดมืออัดกาว อย่างลูกเนาะ อ่านก็อยู่เยอะอยู่พอได้ตั้มเลยค่ะ หลังจากเรารีดเรียบแล้วนะ จ่ายป้ากาวอัดลงตั้ง ให้เสมอกันค่ะ เนาะ จ่ายน้ำนำเป็นซื่อนะ ที่น้ำเล็กน้อย เพื่อเย็บวางเว็บแล้วก็เย็บค่ะเนี่ยเป็นการกันตอนกันตัดผ้าอัด ฉีดน้ำเปล่าด้วยนะ แล้วก็รีดไปอัดไป เป็นการอัดมือกันเนาะแต่ว่าจะไม่นี่ก็อาจจะเอากันหมด แล้วก็ รีดตัวผ้าจริงให้เรียบโกนโดยใจ น้ำยา จังบ้านๆทุกคน เป็นจังเย็บผ้าบ้านๆแต่ก็พอมีรายได้ฟองอากาศนะแล้วก็อย่า มันจีบติดกันนะอย่ามันป้าหยับมัน ช่วงไอ้มีเตียงลูกเนาะ งานก็อยู่เยอะอยู่พอได้ตั้มเลยค่ะ หลังจากเรารีดเรียบแล้วนะมีอัดเดืองกันบ้างอย่างแต่ว่าเนี่ยเราเป็นจังเนาะบานๆกระจายแบบนี้นะกะ อัดมืออัดกาว กาวเนาะ ใส่สวยเลยแต่ว่าป้ามันจะเรียบดีนะกะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะเย็บวางเว็บแล้วก็เย็บกะเนี่ยเป็นการกันตอนกันตัดผ้าเย็บวางเว็บแล้วก็เย็บกะเนี่ยเป็นการกันตอนกันตัดผ้าดูก้ามาดูกัน นี่เป็นผ้าจริงนะ นี่เป็นผ้ากาว ตัดจ้องยางไอ้เต่ากันหมด แล้วก็ รีดตัวผ้าจริงให้เรียบโกนโดยใจ น้ำยา กับจงก้องปะปูแหละนะ อะไรติบกระสุกา วันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าสวนไม่ได้เป็นเจ้าราย <laughs> วันนี้มาเป็นจังตัดผ้ากาวเนาะ ใส่สวยเลยแต่ว่าผ้ามันจะเรียบดีนะกะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ป้าลุ่น นี่เลย ช่วงบ่ายก็มามีอาชีพหนึ่งก็คือการเย็บผ้านะคะเนาะ วันนี้มานำเสนอการอัดกาวอัดผ้ากาว ช่วงบ่ายก็มามีอาชีพหนึ่งก็คือการเย็บผ้านะคะเนาะ วันนี้มานำเสนอการอัดกาวอัดผ้ากาว ใจน้ำนำเป็นซื่อนะ ที่น้ำเล็กน้อย เผื่อว่ามีอัดเดืองกันบ้างอย่างแต่ว่าเนี่ยเราเป็นจังเนาะบานๆกระจายแบบนี้นะกะ อัดมืออัดกาว ฟองอากาศนะแล้วก็อย่า มันจีบติดกันนะอย่ามันป้าหยับมัน ช่วง ไอ้มีกาวเนาะ ใส่สวยเลยแต่ว่าป้ามันจะเรียบดีนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะไอ้ ป้ามันรีดติดนะ จะไอ้เตาค่อนข้างร้อนค่ะค่อนข้างร้อนนะ ก็อัดไป อย่ามี ช่วงบ่ายก็มามีอาชีพนึงก็คือการเย็บผ้านะคะเนาะ วันนี้มานำเสนอการอัดกาวอัดผ้ากาว กับจงของปะปูแหละนะ อะไรติบกระสุกา วันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าสวนไม่ได้เป็นเจ้าราย <laughs> วันนี้มาเป็นช่างตัดผ้าความเรียบเสมอไปกะเนาะ กาเนี่ย แล้วก็เนี่ย หลังจากอัดกาวจัดกระเราไป วางเบ็ดยาฟ้าเรียบนะรีดให้เรียบก่อน กับจงของปะปูแหละนะ อะไรติบกระสุกา วันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าสวนไม่ได้เป็นเจ้าราย <laughs> วันนี้มาเป็นช่างตัดผ้าดูกามาดูกัน นี่เป็นผ้าจริงนะ นี่เป็นผ้ากาว ตัดจ้องยางไอ้ตาเดี๋ยวตีเหล็กซอง แล้วก็ตั้งเตาไปเลย ก็จ่ายน้ำเปล่านะคนนี้น้ำเปล่า เดี๋ยวตีเหล็กซอง แล้วก็ตั้งเตาไปเลย ก็จ่ายน้ำเปล่านะคนนี้น้ำเปล่า กับจงของปะปูแหละนะ อะไรติบกระสุกา วันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าสวนไม่ได้เป็นเจ้าราย <laughs> วันนี้มาเป็นช่างตัดผ้ากับจงของปะปูแหละนะ อะไรติบกระสุกา วันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าสวนไม่ได้เป็นเจ้าราย <laughs> วันนี้มาเป็นช่างตัดผ้ากาวเนาะ ใส่สวยเลยแต่ว่าผ้ามันจะเรียบดีนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ป้าลุ่น นี่เลย ความเรียบเสมอไปกะเนาะ กาเนี่ย แล้วก็เนี่ย หลังจากอัดกาวจัดกระเราไป วางแบบแล้วก็เย็บกะเนี่ยเป็นการกันตอนกันตัดผ้าจ่ายน้ำนำเป็นซื่อนะ ที่น้ำเล็กน้อย เผื่อเบากันหมด แล้วก็ รีดตัวผ้าจริงให้เรียบโกนโดยใจน้ำยา ความเรียบเสมอไปกะเนาะ กาเนี่ย แล้วก็เนี่ย หลังจากอัดกาวจัดกระเราไป วางเบากันหมด แล้วก็ รีดตัวผ้าจริงให้เรียบโกนโดยใจน้ำยา เย็บวางเบบแล้วก็เย็บกะเนี่ยเป็นการกันตอนกันตัดผ้าอัด จ่ายผ้ากาวอัดลงตั้ง ให้เสมอกันค่ะ เนาะ น้ำมันเป็นซื่อในการทำให้ผ้าอัดกาวมันเรียบติดกันดีกันเนาะต้องฉีดน้ำเปล่า ออกด้วย เอากันหมด แล้วก็ รีดตัวผ้าจริงให้เรียบโกนโดยใจ